เรียบร้อยไปต้องขอ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับมาติดตามรับฟังกันต่อกับรายการก้าวไกลไปด้วยกัน กับพช.น่านนะครับวันนี้พิเศษ เราผมนะฮะกัมปนาท วจิตจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดน่านวันนี้ขอมาร่วมแจมกับน้องเข็มด้วยนะครับ สวัสดีทักทายน้องเข็มด้วยนะครับ แล้วก็ คุณแววนะฮะคุณแววนันทรพรชัยวรนะครับวันนี้มาจาก ชีววิถีน้ำเกียนด้วยวันนี้จะมาร่วมพูดคุยกันกับเราในรายการทักทายทั้งสองท่านด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่โอ
สวัสดีน้องเข็มครับ แล้วก็เรียกสั้นๆว่าคุณแววนะฮะ
ได้ค่ะ
วันนี้เราสามคนมาอยู่เป็นเพื่อนกันครับผู้ฟังในยามบ่ายแบบนี้ 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานะครับอย่างที่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ดูผ่านทางไลฟ์สดกันอยู่วันนี้เรามีการไลฟ์สดด้วยทางเพจ CDD น่านเป็นภาษาอังกฤษนะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับก็จะเห็นในภาพนะฮะ C ตัว C ตัว cat นี่นะฮะ C แล้วก็ DD D dog เนี่ยนะฮะ CDD น่าน วันนี้เราเอาผลิตภัณฑ์เอามาฝากกันด้วยวันนี้เป็นอะไรยังไงบ้างครับน้องเข็มและคุณน้องเข็มได้ประชาสัมพันธ์และก็แนะนำให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้ติดตามกันด้วย
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการก้าวไกลไปด้วยกัน กับพช.น่านนะคะ วันนี้เข็มก็ได้เรียนเชิญในส่วนของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านน้ำเกียรตินะคะหรือว่าชีวาแบรนด์ค่ะพี่โอค่ะวันนี้นำผลิตภัณฑ์เข้าสู่หน้าหนาวแล้วค่ะช่วงนี้เพราะฉะนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณสุภาพสตรีใช่ไหมคะคุณผู้หญิงที่รักสวยรักงาม
ครับ ครับ
วันนี้อย่าพลาดเลยทีเดียวนะคะ ถ้าหากว่า ได้รับฟังรายการนี้อยู่หรือว่าเข้ามาร่วมรายการแล้วอย่าเพิ่งหมุนขึ้นไปไหนวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์คุณภาพเป็นโอท็อป ที่คัดสรรเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็มาตรฐานสูงเลยทีเดียว แล้วก็มีหลายมาตรฐานด้วยใช่ไหมคะคุณแวว
ใช่ค่ะ
ค่ะที่นำมานำเสนอในวันนี้
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลิตภัณฑ์บำรุงผิวค่ะ คุณโอใช้ไหมคะ
ช่วงนี้ก็ใช้หน้าหนาวแล้วเริ่มใช้บ้าง
ค่ะ
แต่ปกติก็จะใช้แบบใช้ทาหน้าอะไรอย่างนี้ส่วนแบบแขนขามือก็เนาะใช่อะไม่ผมเองไม่ค่อยเท่าไหร่แต่เริ่มหน้าหนาวเนี่ยเริ่มละเริ่มทาบ้างละวันนี้มีมาเยอะเลยใช่ไหมฮะ
มีมาเยอะเลยค่ะนอกจากจะเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผม
อ๋อ ครับ
แล้วก็มีผลิตภัณฑ์อีกหลายๆตัวที่จะมาแนะนำในรายการวันนี้เผื่อว่าท่านผู้ฟัง
อืม
สนใจ
สนใจเนาะ
ผู้ชมสนใจก็สามารถที่จะไปอุดหนุนได้เรามีสถานที่เราจัดจำหน่ายอยู่หลายที่เลยทีเดียวค่ะเดี๋ยว
ครับ เดิมเนี่ยน้ำเกียรเราก็จะจำหน่ายอยู่ที่วิสาหกิจชุมชนชีววิถีที่ตำบลน้ำเกียนเลยแต่ตอนนี้เรามีที่ไหนกันบ้างแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ อ่า เดิมทีของเราก็คือจะมีร้านช็อปอยู่ที่วิสาหกิจที่น้ำเกียนนะคะ
ครับ
ตอนนี้เราก็เริ่มขยายค่ะ
ครับ
ขยายพื้นที่ออกมาที่ตรงเชิงสะพานนะคะ เป็นร้านโอท็อปวิถีน่านนะคะ สินค้าทุกอย่างค่ะ ทุกตัวของชีววิถี แล้วก็รวมถึงสินค้าของคนในจังหวัดน่านนะคะ หลากหลายอำเภอค่ะก็
ครับ
จะรวบรวมเอาสินค้าของดังแต่ละอำเภอค่ะ ไปจำหน่าย ไปวางจำหน่ายที่ร้านโอท็อปวิถีน่านนะคะ
อืม ครับ
ก็อยากจะเชิญนะคะ ชาวเมืองน่านนะคะ หรือว่านักท่องเที่ยวนะคะ ที่เข้ามาเที่ยวที่ในตัวเมืองน่านค่ะ สามารถเข้ามา เที่ยวแล้วก็ร้านโอท็อปวิถี แล้วก็ <laughs> ขออนุญาตแนะนำเลยนะ ทางวิสาหกิจของเรานี่ค่ะ
ครับ
ก็ไม่ไกลนะคะ ห่างจากตัวเมืองแค่10 กิโล
อืมก็
สามารถไปเที่ยวได้
ไปทางภูเพียง
วัดพระธาตุแห้ง
วัดพระธาตุแช่แห้งเลี้ยวขวาไปเรื่อยๆเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็
ครับ
ของเรามีอีกที่หนึ่งนะคะ ที่อยากจะแนะนำเลยเป็นน้องใหม่เลยก็คือจะเป็นสวนม่วนจื้นนะคะ
ครับ
ก็คือจะเป็นสวนม่วนจื้นเป็นการบริหารงานของชีววิถีของเราค่ะ
สวนนุ่มจื้นครับ
ก็ตรงนั้นก็จะมีร้านคาเฟ่มีร้านอาหารเปิดทุกวันนะคะวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยค่ะ
อืม ครับ ไปอุดหนุนกันได้ไปทานของอร่อยๆกันได้นะครับ
อุดหนุนกินกันได้ ค่ะ
ทีนี้ที่มาที่ไปของก่อนที่เราจะมาเป็นวิสาหกิจชุมชนชีววิถีตำบลน้ำเกียนเรามาจับในเรื่องของ พืชสมุนไพรต่างๆเนี่ยที่มาที่ไปของเราที่เราได้รวมกลุ่มกันแล้วก็ทำตรงนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ
เริ่มนะคะ ตอนแรกก็คือเป็นแนวความคิดนะคะของท่านประธานนะคะก็อาจารย์ชูศิลป์สารัตนะนะคะ
ครับ ครับครับ
ก็ท่านมีแนวความคิดว่าเราอยากจะให้ชุมชนของเรานะคะตรงนี้ นำเอาผลิตภัณฑ์ในชุมชนนะคะมา
อืม
ก่อให้เกิดประโยชน์แล้วก็สามารถสร้างรายได้กับคนในชุมชนนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งของเรานี่ก็จะมีสมุนไพรเยอะแยะมากมายนะคะ สมุนไพรตัวเด่นของเรานี่ก็คือขึ้นชื่อเลยก็คือจะเป็นตัวใบหมี่
ใบหมี่
ค่ะ ใบหมี่
ซึ่งเราก็จะปลูกกันเองมีกันเองในพื้นที่ชุมชนหรือว่าเราไปซื้อมาจากไหนอีกไหมฮะ
ใช่ ใบหมี่เนี่ยมันจะขึ้นตามป่า มันจะขึ้นตามธรรมชาติเลยค่ะ
อ๋อ
จะมีเยอะมากนะคะ ตัวใบหมี่
ครับ
ซึ่งตัวที่เราทำอยู่ค่ะ ที่เราทำอยู่ก็คือจะเอามาทำเป็นแชมพู
ครับ
เป็นตัวเด่นของเรานะคะ แล้วก็ผสมผสานระหว่างภูมิปัญญาของเราก็ยังมีอยู่นะคะ
อืม
เพราะว่า
ครับ
ผู้เฒ่าผู้แก่คนสมัยแต่ก่อน
ครับครับ
เขาก็ใช้วิธีการสระผมโดยเอาใบหมี่นะคะมาขยี้ผสมกับน้ำซาวข้าวใช่ไหมคะแล้วก็สระผม
ใบหมี่เนาะอืม ครับครับครับ
ทีนี้เราก็เกิดมีนวัตกรรมว่าเราน่าจะเอามาทำตัวแชมพูสามารถทำมาเป็น product ค่ะของเราก็ตอนนี้ที่ทำอยู่ก็คือจะเป็นสูตรตัวแชมพูใบหมี่ผสมกับดอกอัญชันนะคะ
ครับ อ๋อครับ
ซึ่งสินค้าของเราก็มีวางจำหน่าย
วันนี้เอามาโชว์ด้วยหรือเปล่าฮะวันนี้
ในชื่อแบรนด์ชีวา มาค่ะ
นี่ตัวไหนเอ่ย
โชว์ขึ้นได้ใช่ไหม
อันนี้คือแชมพู
ตัวนี้จะเป็นตัวแชมพู
ใบหมี่นะฮะ
ค่ะ ก็จะเป็นเซตผมของเราก็คือจะมีตัวแชมพูนะคะแล้วก็จะมีตัวหมักผม
ครับ อ่า
นะคะแล้วก็จะมีตัวเซรั่ม
ครับ
ซึ่งตัวเซรั่มตัวนี้เราก็มีงานวิจัยรองรับอยู่นะคะ
ครับ
ในเรื่องของการทำให้รากผมของเราแข็งแรง แล้วก็ทำให้ผมมันงอกขึ้นอีกทีหนึ่ง
อื ม ครับทราบมาว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้มีปลอดภัยแล้วก็ได้รับรางวัลต่างๆเยอะแยะมากมายเลยคร่าวๆสักสองสามรางวัลให้เราได้ทราบบ้างว่ามีอะไรกันบ้างรางวัลต่างๆที่เราได้รับมา
เราจะเริ่มดูแลตั้งแต่แปลงต้นน้ำนะคะ ในเรื่องของมาตรฐานของเราก็เป็นแปลงมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ค่ะ
ครับ อื
ก็ จะดูแลตั้งแต่แปลงปลูกเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของกลางน้ำของเราก็จะเป็นโรงงานผลิต
ครับ ครับ
ซึ่งเราค่ะโรงงานของเราก็เป็นโรงงานผลิตที่เราได้รับมาตรฐานอาเซียน Cosmetic GMP
โอ้โห
นะคะแล้วก็ทำในเรื่องของมาตรฐาน ISO 9001 ค่ะ
ครับ อืม
แล้วก็จะมีในส่วนของมาตรฐานอย.อะไรอย่างเงี้ยแรงจดแจ้งอะไรต่างๆค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นคือปลอดภัยแน่นอนได้มาตรฐานแน่นอนเมื่อกี้รางวัลเราก็พูดคร่าวๆไปบ้างแล้วเยอะแยะเลยนะฮะน้องเข็มเป็นยังไงบ้างครับวันนี้โอ้โหมีของมาเยอะแยะเลย
ปลอดภัยค่ะ ค่ะ
ค่ะสำหรับในส่วนของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดน่านนะคะโดยที่กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยเนี่ยค่ะก็มอบหมายให้กรมการพัฒนาชุมชนสำนักงานพัฒนาชุมชนทุกจังหวัดทุกอำเภอนะคะพี่โอในการที่จะ
ครับ ครับ
ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลิตภัณฑ์ OTOP ให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ ได้มาตรฐานอย่างกลุ่มชีววิถีเข็มขออนุญาตเรียกกลุ่มชีววิถีนะคะสั้นๆนะคะ
อืม
ได้
ว่า
ครับครับ
อย่างกลุ่มนี้ค่ะก็เป็นกลุ่มที่เข้าร่วมโครงการในการส่งเสริมสนับสนุนของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดน่าน
โอ้
แล้วก็ภายใต้การดูแลของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอภูเพียงด้วยว่าตรงนี้อยู่ที่อำเภอภูเพียง
ฮะ
ใช่ค่ะ
ก่อนที่จะมาถึงระดับมาตรฐานขนาดนี้ค่ะคืออยากจะเรียนสอบถามเดี๋ยวให้
ครับ
<laughs> คุณแววนะคะเจ้าของแบรนด์ได้
ครับครับ
เล่าให้ท่านผู้ฟังว่าก่อนที่จะมาตรงนี้ค่ะมีหลายๆหน่วยงานเข้ามาส่งเสริมสนับสนุนแล้วก็พัฒนาจากเริ่มต้นมายังไงบ้างคะกว่าจะถึงระดับนี้เนี่ยทราบมาว่ามีผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบบระดับ5ดาวแล้วก็ไปจำหน่ายที่เมืองทองธานี
ครับ อื มครับ
ในงาน OTOP City
ใช่
ตลอดทุกปีเลยแล้วก็
ไปได้ไปทุกปี
มีสินค้าที่แบบว่าต่างจังหวัดอะค่ะคนกรุงเทพคนต่างจังหวัดแล้วก็
ครับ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 
หลายๆท่านที่ได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ของชีววิถีแล้วเนี่ย รวมทั้งตัวเข็มด้วย
ครับ
คือยอดเยี่ยมจริงๆตอนนี้นะคะพี่โอเข็มกำลังมองหาผลิตภัณฑ์ที่แบบว่า
ครับ
ปกปิดผมขาว เมื่อกี้ว่ามีผลิตภัณฑ์ใบหมี่ค่ะจะต้องทดลองแล้วว่าลองมาหลายตัวมากแล้วก็ถูกใจ
<laughs> มีด้วยนะฮะอ๋อ ครับ
เดี๋ยวตรงนี้ให้คุณแววได้เกริ่นนำนิดนึงค่ะว่า
ครับครับ
เพื่อที่จะเป็นกำลังใจนะคะให้กับกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการที่อาจจะยังไม่
อืม ใช่ใช่
ถึงระดับนี้ว่ามี เส้นทางยังไงบ้างในการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนของเราจนติดอันดับไปถึงประเทศนี้ค่ะ
ครับครับ อืมครับ
ค่ะอันดับแรกเลยนะคะก็ต้องนำเรียนก่อนว่าทางผู้ประกอบการท่านไหนที่เริ่มใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องบอกได้เลยว่าเราอย่าวิ่งหนีในเรื่องของมาตรฐานอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำคัญที่สุดเลยนะคะมาตรฐานทุกอย่างถึงว่าเราจะทำเป็นในเรื่องของผลิตภัณฑ์พื้นบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม ครับ ครับ
เราต้องมีมาตรฐานในเรื่องของที่เราทำอยู่ค่ะเราก็เข้าไปขอคำปรึกษาจากสำนักงานพัฒนาชุมชนถ้าทำในเรื่องของสินค้า
ครับ
OTOP เราก็ต้องไปขึ้นทะเบียนก่อนนะคะไปขึ้นทะเบียนจดสินค้าเป็นทะเบียน
อืม ครับ
OTOP ทางเจ้าหน้าที่ค่ะให้คำแนะนำดีมากนะคะในส่วนของการแนะนำที่เราจะทำในเรื่องของมาตรฐาน อยากจะฝากผู้ประกอบการว่าไม่ต้อง กลัวค่ะในเรื่องของการที่เราจะทำในเรื่องของมาตรฐาน ขั้นตอนแรกเลยก็คือที่เราทำก็คือจะไปขอมาตรฐาน OTOP
ครับ
สินค้าที่ของเราได้ตัวแรกเลยก็คือเป็นแชมพูใบหมี่ซึ่งตัวนั้นนะคะ
อ๋อที่บอกเมื่อกี้
ใช่ค่ะของเราก็เป็น
ตัวนี้ที่โชว์อยู่นะฮะ ครับ
ตัวนี้เราได้5ดาวนะคะสำหรับตัวใบหมี่แล้วก็มีอีกหลากหลายผลิตภัณฑ์ที่เราส่งเข้าไปก็คือจะเป็นตัวครีมบำรุงผิวน้ำนมข้าว
ครับ อื ม น้ำนมข้าว
น้ำนมข้าวก็ได้5ดาวนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะตัวนี้ค่ะตัวผลิตภัณฑ์ นะคะแล้วก็มีอีกหลากหลายผลิตภัณฑ์ค่ะทุกตัวที่เราส่งเข้าไปอยู่นะคะที่ได้มาตรฐานในเรื่องมาตรฐานก็จะมีอยู่หลายตัวนะคะที่เราทำอยู่ ทางมพช.เราก็ขอนะคะ
ค่ะ
มีเลขมพช.
มาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน
ค่ะมาตรฐานชุมชนนะคะแล้วก็ จะกว่าจะมาเป็นตัวสินค้าเนี่ยค่ะเราต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
นะคะเราไม่ได้หยุดการพัฒนาค่ะ
ครับ
เราก็ไปหาความรู้หาอะไรค่ะเข้ามา ทำในเรื่องของการพัฒนาตัวบรรจุภัณฑ์
ครับ
ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยค่ะทุกอย่างทุกตัว
อื
นะคะ
ม
อันนี้เนี่ยค่ะพี่โอ
ครับ
เราใช้ วัตถุดิบธรรมชาติแล้วก็เป็นวัตถุดิบที่อยู่ในชุมชนของเมืองน่านเราด้วย
ใช่วัตถุดิบธรรมชาติ
อืม
ใช่แล้ว
ใช่ไหมคะ
แสดงว่าก็ต้องมีคนมาส่งให้เราตลอดอย่างนี้นะฮะ
ก็ในชุมชนเรา ค่ะ วิสาหกิจของชีววิถีนะคะมีสมาชิกอยู่700กว่าคนนะคะ
ครับ โอ้โห ครับ
เป็นเจ้าของวิสาหกิจเนี่ยค่ะมีสมาชิกอยู่700กว่าคนโดยชาวบ้านเขาก็จะเอาสมุนไพร
ครับ
ที่เขาปลูกตามหน้าบ้านหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเอาวัตถุดิบแบบนี้ค่ะมาส่งให้กับเราผลิต
ที่เขาปลูกเองอืมครับครับ ครับ
ทุกเช้าค่ะก็จะเห็นรอยยิ้มจากชาวบ้านเอาสมุนไพรมาขาย
อืม น่ารักจังเลย
นะคะ
ครับ
ก็มันเป็น ความสุขของชาวบ้านอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ ได้มีรายได้แล้วก็ได้มีเห็นผลิตภัณฑ์ชุมชนของเราออกมาเป็นหลากหลายผลิตภัณฑ์นะคะ
และทราบมาว่าปลอดสารเคมี
ค่ะ
อืมครับครับ
100% ค่ะ
อันนี้เป็น
เป็นการคืนรายได้ให้กับชุมชนด้วย
ใช่
พูดถึงรายได้เมื่อกี้ที่บอกว่าตั้งต้นตอนแรกเลยเราก็คืออยากจะให้ชุมชนมีรายได้
ใช่
ณตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับเรื่องของรายได้ที่เรามา คืนให้กับพี่น้องประชาชนในหรือว่าชุมชนในพื้นที่
อย่างรายได้ตัวนี้นะคะ
ครับครับ
เราก็เริ่มที่เราจะเริ่มขายผลิตภัณฑ์อะไรได้สู่ตลาดได้เราทีนี้เรามีผลกำไร
ครับ
เราก็จะนำเอาผลกำไรส่วนหนึ่งนะคะในส่วนของวิสาหกิจที่เราขายผลิตภัณฑ์ได้เราก็จัดสรรปันส่วนคืนให้กับชุมชน
อืม
โดยที่ชุมชนนะคะบางหน่วยงานอาจจะไม่ช่วยในเรื่องของ support แบบสามารถจะช่วยโดยตรงได้อย่างเช่น จะมีผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เอาเงินส่วนนี้ค่ะเราก็ไปช่วยสนับสนุน
ครับครับ ครับ
ชุมชนอีกส่วนหนึ่งให้ทุนการศึกษาน้องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมครับ
แล้วก็ให้กับรพสต ให้หลายหน่วยงานค่ะในชุมชนตำบลน้ำเกียนที่เขายังขาดตรงนี้อยู่
อืมทราบว่ามีน้องๆที่สนใจจบแล้วเข้ามาทำงานต่อที่นี่กับเราด้วย
ใช่ค่ะ
มีเยอะไหมช่วงนี้มีหลายท่านไหมครับ
ตอนนี้ที่เราเปิดรับอยู่ก็คือจะมีน้องในเรื่องของคนที่ทำการตลาด
โอ้ ครับ
ค่ะ
ครับเพราะของเราก็มีออนไลน์ด้วยตอนนี้หน้าออนไลน์ของเราที่ท่านใดที่สนใจจะเข้าไปดูเนี่ยช่องทางไหนนะครับ
มีค่ะออนไลน์ ในหน้า
กับออนไลน์
Facebook ก็ได้ค่ะชีวานะคะหรือหน้าเพจของเราชีวาแล้วก็จะมี
ครับ ชีวา
LINE แอด
อืม
ค่ะสินค้าของเราก็สามารถซื้อผ่านทางช่อง LINE ได้นะคะ
ไลน์ช็อปไลน์ Shopee อะไรพวกนี้นะชีวาครับ
ค่ะชีวา Shopee Lazada ในร้านตำรับไทยนะคะ ในท็อป
ค่ะแล้วอย่างนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวจังหวัดน่านช่วงนี้ค่ะพี่โอคะ
ครับ
ท่านใดที่ฟังอยู่นะคะอาจจะขับรถอยู่หรือว่ามาถึงจังหวัดน่านแล้ววันนี้วันศุกร์ด้วยนะคะ
ครับ
ท่านอาจจะบอกว่าอยากจะหาสินค้าผลิตภัณฑ์ดีๆ
อืม
ก่อนที่จะขึ้นไปเที่ยว แล้วก็ไปสัมผัสกับอากาศหนาวๆเนี่ยเตรียมไว้สักหน่อยก็ดีนะคะสำหรับโลชั่นบำรุงผิวแห้งเนี่ยซื้อได้ที่ไหนคะเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นซื้อถ้ามันจะมีหน้าร้านของเราค่ะอยู่ที่ช็อปชีวาตรงที่วิสาหกิจนะคะ
ครับ
แล้วก็มีโปรโมชั่นราคาพิเศษเลยค่ะไปซื้อถึงที่ค่ะ
ราคาพิเศษด้วย อืม
สินค้าบางตัวลดถึง 50% นะคะซื้อถึงที่นะคะแต่ว่า
โอ้โห ครับ
ถ้าท่านไหนที่ไม่สะดวกก็สามารถซื้อผ่านตรงที่ร้านโอท็อปเชิงสะพานตรงนั้นนะคะ
เชิงสะพานพัฒนาภาคเหนือนี้นะครับ
หรืออีกช่องทางหนึ่งเข้าไปที่น่าน
แล้ว
OTOP Today ก็ได้ค่ะ
น่านโอท็อปทูเดย์เว็บไซต์นะฮะ
ค่ะ
น่านโอท็อปทูเดย์นะครับเข้าไปสั่งกันได้วันนี้เห็นบอกว่าจะมีของมา
วันนี้
แจกท่านผู้ฟังท่านผู้ชมด้วย
ค่ะ พี่แววบอกว่าวันนี้นะคะเรามี
ครับ
อันนี้เป็นเซตนี้เลยนะคะ
ผลิตภัณฑ์
โอ้เซตนี้สองชิ้นนี่เลยนะฮะเป็นอะไรเอ่ย
เป็นเซต ใช่ อันนี้เป็นเซตขายดีของเราเลยนะคะตัวนี้
อะไรนะฮะ
เป็นเซตที่ขายดีของเราเลยค่ะก็คือตัวนี้จะเป็นครีมบำรุงผิวน้ำนมข้าว
ครับครับ นี่ครีมบำรุงผิว
ซึ่ง ข้าวตัวนี้เราของเราก็ปลูกเองนะคะ
ครับ
ตัวนี้จะช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีตัวสบู่เหลวอาบน้ำตัวนี้ก็จะเป็นน้ำนมข้าว
อ๋อ
เหมาะสำหรับผิวที่แพ้ง่ายด้วยนะคะสำหรับนี้เพราะว่า
ครับ
ตัวนี้จะเป็นเซตคู่กันนี่ค่ะเซตข้าว
เจ็ดข้าวนี่
แล้วก็ส่วนท่านไหนที่ผิวแห้ง
ครับ
ผิวแห้งก็จะแนะนำเป็นตัวโลชั่นน้ำมันงานะคะจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะผิวแห้งต้องใช้น้ำมันงาเลยค่ะ
อ๋อครับ
แล้วอยากได้สมมติว่าท่านผู้ฟังค่ะ
อ่าตอนนี้
ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมอยากได้ผลิตภัณฑ์2ตัวนะคะ
ครับ
ง่ายๆเลยค่ะ
ครับ
โทรศัพท์เข้ามาที่ รายการของเรานะคะรายการก้าวไกลไปด้วยกันกับพช.น่านผ่านทางสถานีวิทยุสวทน่าน 94.75 เมกะเฮิรตซ์แห่งนี้นะคะเบอร์อะไรคะพี่โอคะ
ครับ ตอนนี้เลยนะฮะ054773949นะครับ
ค่ะกับคำถามนะคะที่เข็มจะถาม
อ่า
ตอนนี้เลยนะคะถ้าท่านใดโทรมาสายแรกนะคะเพียงสายแรกเท่านั้นนะคะเราจะมีคำถามอยู่2ช่วงคือช่วงต้นของรายการแล้วก็ช่วงท้ายรายการ
ครับ <laughs> ครับ
อันนี้ช่วงต้นรายการเอาคำถามแรกไปก่อนนะคะท่านแรกที่โทรมานะคะอันนี้เข็มจะถามว่าสำหรับผลิตภัณฑ์นะคะที่เรานำมาเสนอในวันนี้ของกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการวันนี้เป็นกลุ่มที่
ครับ อืม ครับ
มีชื่อว่าอะไรนะคะเป็นกลุ่ม
ชื่อกลุ่ม
ชื่อกลุ่มอะไรนะคะ
พูดง่ายเลยเรามีโลโก้ให้เห็นด้วย
<laughs> เป็นกลุ่มอะไรนะคะ
ถ้าท่านไหนที่ดูไลฟ์กันอยู่
ตอบแบบย่อๆหรือตอบแบบเต็มๆก็ได้ชื่อ
ชื่อแบรนด์
ชื่อแบรนด์
แบรนด์ค่ะ
ชื่อแบรนด์ก็ได้ค่ะตอบชื่อแบรนด์
ก็ได้เนาะ 054773949 โทรมาตอนนี้ได้นะครับ 054773949 นะครับ ก็จะมีของแจกให้กับสายแรกนี้ด้วยเนาะ วันนี้มี นอกจาก2ตัวนี้แล้วที่เราจะแจกมีอะไรอีกบ้างนะครับวันนี้มีขนมาเยอะเลยหรือว่าอยากจะมีผลิตภัณฑ์อื่นๆที่วันนี้อาจจะไม่ได้เอามาแต่ว่าอยากจะแนะนำให้กับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่สนใจ ก็ประชาสัมพันธ์ได้นะครับในช่วงนี้
ค่ะ ตอนนี้นะคะในส่วนของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดน่านนะคะเราก็ได้ส่งเสริมการใช้ผลิตภัณฑ์โอท็อปเป็นของขวัญค่ะพี่โอในการจะนำไปมอบของขวัญในช่วงเทศกาลปีใหม่
ครับ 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 ใกล้แล้วเนาะ
มีเรื่องของจัดกระเช้าด้วยนะคะหรือว่าเป็น
ครับครับ
gift set สวยๆน่ารักน่ารักนะคะทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดน่านของเราแล้วก็ศูนย์ โอท็อปวิถีน่านอยู่ตรงเชิงสะพานพัฒนาภาคเหนือแล้วก็อีกที่หนึ่งอยู่ตรง
โอท็อป ค่ะ
ห้างดีเบสเก่าใช่ไหมคะ
ใช่
ตรงนั้นนะคะเรามีผลิตภัณฑ์โอท็อปนะคะที่สามารถที่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเนี่ยสามารถจะนำไปเป็นของขวัญของฝากได้มีหลายตัวเลยทีเดียวนะคะเพราะว่า
ครับ
ผลิตภัณฑ์โอท็อปของเรานี่มีหลายประเภทนะคะไม่ว่าจะเป็นประเภทอาหารประเภทเครื่องดื่มนะคะประเภทผ้าเครื่องแต่งกายเครื่องประดับนะคะของใช้ตกแต่งแล้วก็ที่สำคัญนะคะอย่างชีวา
ครับ
แบรนด์เนี่ยค่ะเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปประเภทสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหาร
สมุนไพรที่ไม่ใช่อาหารเนาะ
ค่ะอันนี้จะจัดเป็นประเภทสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหารนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ทุกๆวันที่เรามีการประชุมนะคะ
ครับ
หัวหน้าส่วนราชการที่ศาลากลางเนี่ยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดน่านของเราก็จะมีการจัดกิจกรรม
อ๋อ
OTOP Mobile ซึ่งเดือนนี้นะคะวันที่
ครับ
28 พฤศจิกายนเนี่ยค่ะ
วันอังคารหน้านี้นะครับ
ค่ะวันอังคารหน้าวันที่ 28 พฤศจิกายนก็ขอเชิญอุดหนุนสินค้ากับ OTOP Mobile ได้ที่ศาลากลางชั้น
ครับ
3 ตรง ห้องโถงตรงข้างๆห้องพัฒนาชุมชนค่ะทุกๆเดือนเลยค่ะเดือนละ1ครั้ง
ครับ ก็อยู่โซนด้านหลังของตึกอาคารศาลากลางจังหวัดน่านนะครับจะมีอยู่2โซนโซนด้านหน้าและโซนด้านหลังแต่เราจะจัด ของโมบายนี้อยู่ที่โซนด้านหลัง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะร่วมพูดคุยกันแล้วก็มีของรางวัลแจกด้วยนะฮะในช่วงนี้ก็โทรศัพท์เข้ามาได้นะครับ
ค่ะ
054773949 นะครับ 054773949 นะครับ
ค่ะจะพักฟังบทเพลงกันก่อนไหมคะพี่โอคะ
ได้ครับได้ครับ
ดูเงียบๆนะคะ ค่ะ
หรือว่าท่านไหนที่สนใจนะฮะโทรศัพท์มาพูดคุยหลังไมค์กันก็ได้บางท่านบอกว่าเอ๊ะยังไม่อยากออกหน้าไมค์อยากคุยกันหลังไมค์ก็โทรมาได้เนาะหลังไมค์ก็ได้ 054 ครับ773949ก็จะมีอีกครั้งหนึ่งนะมีอะไรนะฮะครีมบำรุงผิว
ค่ะได้ ค่ะสองตัวเลยค่ะ
ผิวน้ำนมข้าว
น้ำนมข้าว
แล้วก็จะเป็นตัวสบู่เหลวน้ำนมข้าว
สบู่เหลวน้ำนมข้าววันนี้แจกให้กับท่านผู้ฟังที่โทรศัพท์เข้ามาร่วมพูดคุยในรายการกันด้วย
ค่ะ ทวนคำถามหน่อยไหมคะ
คำถามถามว่าวันนี้ กลุ่มที่มาร่วมในรายการของเราวันนี้หรือว่าเอาชื่อแบรนด์ก็ได้เอาชื่อกลุ่มก็ได้อ่ะ
ค่ะ แบรนด์ก็ได้
ชื่ออะไร
ค่ะ
โทรศัพท์มาตอบกันได้นะครับ 054 773 949 จะฟังเพลงก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเนาะ
ค่ะ
ครับ
หากลืมฉันได้ไม่ลำบาก เธอก็ควรจะจากฉันไป ส่วนตัวฉันพอเข้าใจ พอเข้าใจ คนที่เป็นอดีต เธอก็ยังไม่ลืม เธอนั้นยังมีใจให้กับเขา ทำฉันทำทุกอย่างให้เธอนั้นลืมเรื่องเก่า แต่มันไม่มีประโยชน์อะไร แล้วเมื่อวันหนึ่งเขา